รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณ รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดที่สะท้อนถึงความงามแห่งศิลป์หล่อหลอมรวมวิถีชีวิตชุมชน เพื่อเชิดชูพระพุทธศาสนา ยึดมั่นในธรรมทำให้ทุกคนมีชีวิตที่อยู่กันอย่างสงบร่มเย็นและพอเพียง อีกทั้งยังเป็นดินแดนที่เป็นแหล่งปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยด้วยกันหลายชนิด วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อุบลชัยสิริการเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี ที่เป็นแหล่งจำหน่ายปุ๋ยให้กับเกษตรกรที่ปลูกข้าวข้าวโพดยางพาราและมันสำปะหลัง
ขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีจากร้านชัยศิริการเกษตร อยากจะแนะนำสูตรปุ๋ยที่สำหรับนาข้าวระยะเริ่มต้นก็คือ ยี่สิบ สิบห้า ระยะแตกกอหรือ ยี่สิบแปด สิบสอง หก แล้วก็รับรวงก็คือ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบห้า เจ็ดสิบแปด สำหรับยางพาราอยากได้น้ำยางเยอะให้ใส่ปุ๋ย ยี่สิบแปด ยี่สิบ ถ้าระยะเริ่มต้นยางสามปีก็คือ ยี่สิบ สิบห้า หรือ สิบแปด สี่ห้า ชาวจังหวัดอุบลมั่นใจปุ๋ยรุ่งอรุณเพราะปุ๋ยรุ่งอรุณมีคุณภาพ แล้วก็ใช้แล้วได้น้ำยางเยอะได้ข้าวผลผลิตดีทุกอย่างมั่นใจของปุ๋ยรุ่งอรุณ
ด้วยวิถีชีวิตที่ผูกพันกับอาชีพเกษตรกรจากรุ่นสู่รุ่นทำให้วันนี้เกษตรกรชาวอุบลราชธานีมีความมั่นคงทางพืชผลทางการเกษตรเป็นอย่างมาก
ผมเกษตรกรชาวอุบลนะครับ มั่นใจในเกษตรปุ๋ยรุ่งอรุณก็ใช้มานานแล้ว แล้วก็ได้ผลดีผมจะว่าจะเขียวนานอย่างที่เห็นนะครับเพิ่งใช้ <laughs> ตอนนี้ใช้สูตร ยี่สิบ สิบห้า ปลูกข้าวโพดต่อใช้ สี่หกศูนย์ศูนย์
ทางรายการต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณที่พาเรามาเยี่ยมเยียนเกษตรกรชาวอุบลราชธานี